กลับเข้ามาครับเอาล่ะคุณจตุพรเมื่อกี้ค้างไว้ คนในพรรคเพื่อไทยเองทุกวันนี้ก็ใจแกว่งแกว่งยังไง
คือถ้าผลของคุณอุ๊งอิ๊งเป็นลบ เรื่องไทยกัมพูชาเนี่ย ผมว่าบรรดาผู้แทนอาวุโสทั้งหลายเนี่ย จะต้องคิดอย่างมากที่สุด ในเรื่องว่าจะเดินต่อไปหรือไม่เดินต่อไป กับพรรคเพื่อไทย สภาพที่พรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตร เคยถูกทำอย่างไรนั้น นะครับแม้กระทั่งรวมไทยสร้างชาติ สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะมาเกิดกับพรรคเพื่อไทย ถ้าคำวินิจฉัย เรื่องไทยกัมพูชาเรื่องคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับเป็นลบให้พ้นจากตำแหน่ง เราจะเห็นปรากฏการณ์พรรคแตก คือหมายความว่า ก็จะใช้เอกสิทธิ์ในการโหวต เลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย ตรงกันข้ามกับพรรค
คือตัวกับชื่อยังอยู่เพื่อไทยเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญ
ถูกต้อง ถูกต้อง
มันออกไม่ได้
ก็ใครเคยทำกับพรรคพลังประชารัฐอย่างไร รวมไทยสร้างชาติอย่างไรสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยลองดูไปเลยครับคือในวงการเมืองก็รู้อยู่แล้วนะครับตั้งต้นขยับกันเท่าไหร่อย่างไร อย่างที่ผมบอกว่าการเมืองมันตลาดแคบ นะครับผมก็เป็นทั้งนักการเมืองเก่า และก็เป็นนักเคลื่อนไหวอยู่กันมายาวนานนะครับปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยมันเห็นกันมาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำวินิจฉัยนี้สำคัญแต่อย่างที่ผมบอกว่า นะครับไม่รอดเนี่ย นะครับมันง่ายไป รอดเลยนะครับจะเจอกันอีกแบบนึง
โอ้โห นี่ขู่หรือเปล่า
ไม่คู เพราะนี่นะครับถ้ารอดเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยคือคนไทยเนี่ยไม่รับไปแล้ว เพราะนี่นะครับลองดูว่าไปทำโพลสำรวจอย่างไรก็ตามนั่นนะ อย่างที่ผมบอกว่าคนไทยเขาตัดสินตั้งแต่วันคลิปหลุดไปแล้ว รอดนี่นะครับ คนเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับก็ภาวนาให้รอดเนี่ยผมก็อยากจะดูน้ำหน้าเหมือนกัน แต่ว่า ผมเนี่ยอยากให้อยู่ถึงวันคำวินิจฉัย คนไทยก็จะได้ตระดับตับฟังว่าศาลรัฐธรรมนูญคิดอย่างไร เพราะเนี่ยนะครับอย่างที่อาจารย์วันชัยบอกเนี่ย คือเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมหรือซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เป็นคำกว้าง นะครับแต่คำกว้างเป็นนามธรรมอะไรก็ตามแต่มันกระทบกระเทือน หัวใจของคนไทย ตั้งแต่บัดนั้นยันบัดเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ผลลัพธ์ทางการเมืองน่าสนใจอย่างยิ่งเราจะเห็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนี่ไม่นับเรื่องมาตรา144 2สำนวน นะครับสำนวนแรกประเสริฐจันทรรวงทองกับผู้แทน เพื่อไทย50คน สำนวนที่2เนี่ยทั้งครม.สภาผู้แทนราษฎรกรรมาธิการและวุฒิสภาไอ้นั่นน่ะเกลี้ยงหาด คือหมายความว่าปปช.เนี่ยครับจะโดยอย่างไรก็ตามนั้น นะครับที่รัฐธรรมนูญบัญญัติว่าต้องพิจารณาโดยพลันที่ว่าเนี่ยนะครับดองเอาไว้
นี่ 2-3 เดือนแล้วนะ
ร่วม90 วันแล้วนะครับคำว่าพลันกลายเป็นว่า90 วันแล้วทั้งที่รัฐธรรมนูญเนี่ย ให้ในเวลาพิจารณาในส่วนศาลรัฐธรรมนูญเพียงแค่15 วันเทียบเคียงกรณีพิเชษ หมายความว่าพอศาลรัฐธรรมนูญรับเนี่ย นัดวันตัดสินก่อน
ภายใน15 วัน
และระหว่างทางพิจารณา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยังเหลืออีก2ดาบใหญ่ นี่ไม่นับฝ่ายค้าน ยังพรรคประชาชน ยังมีเรื่อง44 สสอยู่ในขั้นตอนปปช.แต่ละเรื่องนั้นเนี่ยนะครับมันสามารถนำพาไปได้หลากหลายสถานการณ์มากนะครับเพราะฉะนั้นไม่นับว่าวันที่29วันที่9เรื่องที่รออยู่มันหาอนาคตยากเลย
เดี๋ยวนะผมติดใจคำนี้มากไอ้ไม่รอดอ่ะง่าย <laughs> ไปคิดกันต่อว่าใครจะเป็นนายกหวยออกยังไงการเมืองก็มีคำตอบไอ้รอดเนี่ย สนุกตรงนี้นะคุณผู้ชมฟังดีๆนะหนองจานนะขนาดเนี้ยถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นการ ระแวงว่าจะเอื้อเขมรไหมถ้าเดี๋ยวคุณแพทองธารกลับมาอีกรอบเรื่องนี้หนามยอกอกเลยไหม
และถ้าเขมรปล่อยคลิปใหม่ถ้าคลิปสองคลิป อีกสถานการณ์หนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า คือประเทศเนี่ยเราอยู่ภายใต้อานัตเรื่องคลิปไม่ได้ นะครับหรือผลประโยชน์อื่นใด นะครับที่ไปกระทำอยู่ในกัมพูชา นะครับทั้งที่จริงในกัมพูชาเขาลงมือก่อนแล้วนะ ในการยึดไอ้ปั๊มปตท.เปลี่ยนชื่อเป็นพีทปิโตรเลียมกัมพูชา
ตอนนี้เขาไปเปลี่ยนเขาอะ
ปัญหาก็คือว่าปตท.ไม่เคยแถลงเลยว่าเป็นการร่วมทุนกันในลักษณะไหน นะครับแล้วเขาก็ให้คำตอบนะครับในทางการเมืองฝั่งไทยที่คิดว่าฝั่งซี่ของพลเอกเตียบันเนี่ยนะครับจะยึดอำนาจปรากฏว่าสมเด็จอังเคิลเขาเนี่ย ยกให้ลูกชายลูกของเตียบันเขาจบ
ลูกเตียบัน
ผมนี่เคยเจอพร้อมๆกันในคู่นี้ เขาไม่มีทางที่จะหักกันหรอก
โอ้โหเท่ากับว่าเดี๋ยว <laughs> ถ้าคุณเชียร์ให้เขาขึ้นศาลเนี่ย ถ้าเขารอดเนี่ยการบ้านที่รอเขาเต็มไปหมดยิ่งอย่างคำพูดเมื่อวานของกรมสนธิสัญญาระหว่างประเทศอีกนะ
นี่เพิ่มอุณหภูมิทั้งนั้น
โอ้โหนี่มันน้ำราดน้ำมันเข้ากองไฟเลยนะไอ้1
คือ
ต่อ 200,000เนี่ย
ปัญหาก็คือว่า คือบางทีก็ต้องคิดเหมือนกันว่าอยู่ดีๆมาพูดได้ยังไง
มันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งมันสวนกับทางความรู้สึกคือที่อธิบายไม่สมเหตุสมผลที่สุด ปัญหาก็คือว่าให้คุณไปเห็นด้วยกับเรื่องแบบนี้ได้ยังไง นะครับเพราะว่าการละเมิดถึง600กว่าครั้งเกือบ700 ครั้งเนี่ย แสดงว่ามันใช้ไม่ได้แล้ว และต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเราเสียเปรียบเรื่องดินแดนตามลำดับ จนกระทั่งบัดนี้ที่เรียกร้องให้เลิกทั้ง2 ปีเนี่ย นะครับเราต้องมาตั้งหลักกันใหม่จะเป็น MOU ปี68ปี69แต่ต้องปฏิบัติได้จริงนะ ปฏิบัติไม่ได้ไม่ต้องทำ อยากรบคือรบอยากจบก็จบ มันบ้านเมืองมันต้องเจรจากันแบบนี้วางทุ่นยิงแบบแม่ทัพประกาศ แม้นจะอยู่กันยังไงมีหน้าที่ขาขาดมีหน้าที่เสียเปรียบได้ไง
เข้าใจทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมผมเข้าใจเลยว่าถ้าคุณแพทองธารรอดในวันที่29นี้นะมีแต่เรื่องเจ็บๆหนักๆรออยู่ทั้งนั้นเลย
นะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยจะทนไม่ได้นะครับไม่เรื่องนี้ในพิสูจน์กันไปเถอะไม่ได้หมายความว่า นะครับไม่รับฟังนะครับการวินิจฉัยของศาลรับฟัง นะครับศาลท่านจะวินิจฉัยอย่างไรสุดแท้แต่ท่านใช้ดุลพินิจอย่างเต็มที่ไป แต่ความรู้สึกฐานะคนไทยนั้นเนี่ย นะครับท่านก็ไปถามคนทั่วไปมีโพลสำรวจความรู้สึกอะไรทั้งปวงนั้น ผมเชื่อว่าคนไทยจะไม่ทน นะครับเพราะฉะนั้นก็วัดกัน คือเราเองไม่ใช่ว่าไม่ต้องการให้บ้านเมือง สงบสุข
ศาลตัดสินแล้วนะถ้าศาลตัดสินว่าเขารอดอะ
แต่ปัญหารอดแต่ว่าบ้านเมืองก็ไม่สงบสุขไง ปัญหาไทยกัมพูชาแต่บัดนั้นยันบัดนี้ยังไม่จบอยู่เนี่ย และประชาชนก็ฮึ่ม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 เนี่ยคือประชาชนก็จะรบกันในระหว่างประชาชนทหารที่จะรบกับทหาร รัฐบาลจะนั่งลอยหน้าลอยตาอยู่แบบนี้ได้ยังไง
ผมถามงี้นะสมมุติอาทิตย์นี้นะอาทิตย์นี้วันนี้เราคุยกันวันอังคารใช่ไหมครับพรุ่งนี้กับมะรืนนี้จะมีการประชุมสภา
ครับ ครับ
อาทิตย์ที่แล้วคุณชัยยาพรหมมาไปปิดการประชุมตอนนี้กำลังจะเสนอเรื่องพิจารณา
ครับ
MOU สมมุติพรุ่งนี้คุณชัยยาพรหมมาเกิดขึ้นทำประธานอีกยอมเอาเลยตั้งกรรมาธิการนู่นนี่เร็วแบบแสดงให้เห็นว่าจริงใจ พอจะลดอุณหภูมิของประชาชนลงไหม
คือครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับก็ก่อน การอ่านคำตัดสินคุณทักษิณวัน คือเรื่องญัตติเนี่ยนะครับจะเป็นวันพฤหัส
ใช่
ก็ก่อนคุณอุ๊งอิ๊งวัน ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับเรื่องการไอ้ญัตติเรื่องยกเลิก MOU 4344 เนี่ย ที่เสนอโดยพรรคภูมิใจไทย
ฮะ
และพรรคประชาชนจะเสนอประกบโดยวาจาเนี่ยนะ คือเรื่องหลักก็คือว่า คณะกรรมาธิการที่อยู่ภายใต้สองพรรคเนี่ย เขาเรียกทั้งแม่ทัพภาคที่หนึ่งแม่ทัพภาคที่สอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลอย่างครบถ้วน ทีนี้เนี่ยนะครับเขาจะได้พออภิปรายเนี่ย มันก็เกิดภาวะแวดล้อมว่า กองทัพภาคที่หนึ่งว่ายังไง กองทัพภาคที่สองว่ายังไงเรื่องการละเมิดการไม่ปฏิบัติตาม MOU อย่าว่าแต่ MOU เลยนะครับสัญญาหยุดยิงตั้งแต่28กรกฎาคมเรียงมาเนี่ยนะครับกี่ครั้งก็ตาม ไม่ได้รับการปฏิบัติตามนะครับ กำหนดเรื่องเงื่อนนู้นนี่สารพัดผมฟังบรรดาสสที่เขานะครับมารับหนังสือกันในวันนั้น คือไปอภิปรายในสภาในรัฐบาลก็กระอักเลย ตอนแรกจะต่อรองกันว่าจะประชุมลับหรือไม่ลับนั่น เห็นไหมทีนี้เนี่ยถ้าอภิปรายเรื่องนี้ก่อนที่จะตัดสินคุณอุ๊งอิ๊ง มันหนักกว่าครั้งที่แล้วอีกนะ
หมายความว่าถ้าพฤหัสนี้
ก็วันศุกร์ตัดสินนะ
ที่ผมถามนะลองวาดภาพว่าอาทิตย์ที่แล้วแกหยุดแกยกเขาเรียกปิดประชุมก็โดนด่าเช็ดเม็ดเลยถ้าอาทิตย์นี้จะมาเจาะรูระบายว่าให้ยัดให้อภิปรายคุณจตุพรบอกเจ็บเลยทีนี้
หนักในวันรุ่งขึ้นในเรื่องเป็นเรื่องโดยตรงเลย นะครับคือรองประธานเนี่ยคุณชัยยาพรหมาเนี่ยโดยส่วนตัวนี่ก็ดีกันนะ แต่ว่านี่นะครับผมก็รู้นะครับท่านอธิบายอย่างไรก็สุดแท้แต่นะครับแต่ว่าท่านต้องรู้ ว่าผมก็ต้องรู้เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ไม่ได้เรื่องง่ายๆนะครับเพราะว่าอภิปรายแล้วเนี่ย ถ้าฝ่ายค้านเนี่ยซึ่งเขาทำการบ้านดีนะที่ผมฟังดูเนี่ยนะที่มานั่งรอจะขึ้นมานะครับมารับหนังสือกันเนี่ย
ทั้งสองพรรคเลยใช่ไหมทั้งพลังประชารัฐด้วยใช่ไหม
ทั้งสองพรรค นะครับพลังประชารัฐ
กับประชาชน
ประชาชนภูมิใจไทยเนี่ย ทำการบ้านดีกันหมด
ภูมิใจไทยด้วย
นะครับเพราะเขาเก็บข้อมูลจากคณะกรรมาธิการที่เรียกจากนี่ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ทั้งหมด แล้วทีนี้มันไม่มีใครมาอธิบายอย่างเป็นระบบเดีย แล้วอธิบายนะครับในข้อมูลบางเรื่องเนี่ย ซึ่งเนี่ยนะครับมีเอกสิทธิ์ในสภาสามารถคุ้มครองได้เนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับมันมีผลต่อคดีในวันรุ่งขึ้น แม้ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญแต่เกี่ยวข้องทางความรู้สึก
คือยับเลย
ของประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าวันพฤหัสนี้จะหนักกว่าพฤหัสที่แล้ว
เพราะฉะนั้น
ล่ม
ล่มอีก
นะครับไอ้สั่งยุติเฉยๆไอ้ตะกาแบบเดิมอ่ะคือครั้งที่แล้วมันล่มไม่ได้ไง เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะฝ่ายค้านเอาด้วย นะครับองค์ประชุมปกติเป็นหน้าที่ของพรรครัฐบาล แต่ว่าครั้งที่ผ่านมาฝ่ายค้านเอาด้วยก็เลยใช้วิธีสั่งปิดการประชุมเอาดื้อๆเลยอ้างสื่อสารผิดพลาดแต่ครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ
ก็ต้องฝ่ายรัฐบาลต้องเดินออกทำให้องค์ประชุมไม่ครบ
น่าจะล่ม2 วันติดอะทั้งพุธพฤหัสอะ
เนี่ยครับ คือวันพุธมันไม่เท่าไหร่มันเรื่องกฎหมายนะครับแต่ว่าเรื่องญัตติกระทู้เนี่ย นั่นแหะวันพฤหัส
คือ ทุกลมหายใจเขาจะหยุดไว้เพื่อไปฟังวันศุกร์หมดแล้ว
นะครับเพราะนักการเมือง นะครับมันไม่มีกระจิตกระใจทำงานแล้วนะแม้สภามันจะล่มซ้ำแล้วล่มซากได้ไงตอนงบประมาณมันผลประโยชน์ร่วม นะครับมันไม่ล่มแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ล่ม
ล่ม
ทุกสัปดาห์
มาไม่ล่มตรงงบประมาณนี้แหละ
เพราะว่าผลประโยชน์ร่วม
แล้วก็ฉิวเฉียดมาก
นะครับเป็นผลประโยชน์ร่วม
2 นาทีสุดท้ายผมพยายามระวังที่สุดแต่ว่ามันเริ่มมีการพูดกันหนาหูคุณจตุพร เราก็ไม่ได้กล่าวหาแต่เขาว่ากันว่า29 สิงหานี้กับ9 กันยานี้ น่าจะเป็นจุดสุดท้ายทางการเมืองของตระกูลชินวัตรจริงหรือไม่จริง
คืออย่างไรก็ตามสองเรื่อง ไม่ว่าผลลัพธ์อย่างไร ในการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับหรือแม้กระทั่งศาลฎีกาก็ตาม แต่ในสนามประชาชน ผมว่าประชาชนเขาหมดใจไปแล้วเป็นส่วนใหญ่ อาจจะมีเหลือใจอยู่บ้าง แต่มันไม่เหมือนเดิมตลอดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตระกูลชินวัตร เป็นตระกูลเดียวที่ได้รับโอกาส จากคนไทยและประเทศไทย มากที่สุดตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมา มีนายกรัฐมนตรีนามสกุลเดียวกันถึง3คน และอีก3คนอยู่ภายใต้สังกัดพรรคของคุณทักษิณ6คน นะครับไม่มีใครสามารถได้รับโอกาสนี้อีกแล้วจะผิดพลาดอย่างไรก็ตาม คนไทยก็ยังให้โอกาส จนกระทั่งมากระทำในสิ่ง ที่คนไทยเขาเสียความรู้สึก ผมว่าเนี่ยครับหลักสำคัญก็คือว่า ตระกูลชินวัตร คิดที่จะให้อะไรกับประเทศชาติบ้านเมืองบ้าง เพราะเนี่ยนะครับท่านยื้อไป ท่านก็ต้องรู้ว่าท่านต้องสู้กับคนไทยกันอีกรอบ หนีกันไม่ออกหรอก แต่ว่าถ้ารู้จักพอว่าประเทศนี้ให้กับท่านมาก มากไม่รู้จะมากอย่างไรแล้ว ท่านควรที่จะคืนกลับให้กับประเทศบ้าง นะครับวาดหวังว่าท่านจะรู้จักพอและก็ควรที่จะวางมือได้แล้ว นะครับวันนี้ไม่มีใครกลัวในสนามการเลือกตั้งนะ แต่ว่าที่ทุกคนวิตกก็คือปัญหาของชาติต่อไปนะสภาพการเนี่ยเลือกตั้งให้ตายเนี่ยไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าท่านจะตัดสินใจ นะครับในช่วงชีวิตในทางการเมืองท้ายๆว่าจะอยู่ในแผ่นดินนี้ นะครับหรือว่าจะต้องระเหเร่ร่อนกันอีกรอบหนึ่ง
ฮะ
มันคือคำตอบว่าท่านจะให้กับแผ่นดินหรือว่าให้คนในแผ่นดินลุกขึ้นมาจัดการท่านอีกรอบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับถ้าวันนี้คือวันอังคารที่ 26 เราจะมีตัวเลข 2 ตัวเลขคือนับถอยหลัง 3 และ 13 วัน
ครับ
ทั้งหมดนี้จะมีคำตอบแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับคุณจตุพรขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
และกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง Top News 77 แห่งนี้นะครับวันนี้ผมและคุณจตุพรพรหมพันธ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ